คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถึงอีกคลิปนึงเนาะ แนวทางสองตัวล่างเด็ดๆวันที่สิบหก มีนาหกสี่ที่จะถึงนี้ เราก็จะมาเป็นอีกคลิปคลิปที่สามแล้วนะครับ อันนี้ก็คลิปที่สามเราเป็นแนวทางซื้อรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ซื้อลอตเตอรี่เนาะ เป็นเพียงแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณด้วย วันนี้ผมก็จะมาให้เด่นเด่น เด่นเด่นเลยนะครับ เด่นเด่นสองตัวล่างเนาะ เด็ดเด็ด ตัวแรกผมจะให้ก็จะมีตัวนี้ เป็นเลขเบิ้ลนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ เห็นกันไหมครับ เรียงเลยนะนะ รอบนี้เด่นสามมากๆนะครับ ที่จริงก็เด่นเก้ามาอีกตัวหนึ่งพอดีมันไปติดเลขดับเนาะ ถ้าใครได้ดู ได้ดูคลิปที่เลขดับที่ผมให้ไปมันก็จะดับเก้า ดับเก้านะครับ ดับเก้าหลักสิบ ดับเก้าหลักสิบกับดับเจ็ดหลัก ทุกหลักเนาะ นี่ผมก็ตัดเลขเก้าออกไป ถ้าใครชอบก็ตามได้นะครับ ใครจะเอาเก้ามาใส่ข้างหน้าก็ได้เนาะ รอบนี้จะเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า สถิติย่อมเยอะเสมอไปเนาะ พี่น้อง อันนี้ผมก็จะมาให้เดี๋ยวผมจะมา วงกลมแล้วก็ไฮไลท์ให้อีกทีหนึ่งเลขที่ผมชอบเนาะ อย่างทุกรอบที่ผมบอก อันนี้ผมก็จะให้มาอีกประมาณสี่ตัวละห้าตัว แล้วก็จะมี แปดห้า แปดหก แล้วก็จะเป็น แปดสี่ เด่นสามกับแปดนะครับรอบนี้แล้วก็จะเป็น ห้าสี่ แล้วก็เป็นห้าหก เห็นไหมครับ เลขเด่นๆนะ รอบนี้ก็จะมีสิบสองหาง สิบหาง สิบหางต้องขออภัยด้วย สิบหางพอดี เลขเด่น เลขรองผมก็จะให้ตัวนี้นะ สามเก้า ใครชอบได้ตามได้นะครับ ห้าเก้า แล้วก็จะเป็นเลขเบิ้ล ห้าห้า แล้วก็แปดแปด แล้วก็จะเป็นแปดเก้า เห็นไหมครับ อันนี้เลขรองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะวงกลมแล้วก็ไฮไลท์ให้อีกทีเนาะ เพื่อไม่ให้สับสนกัน เลขที่ผม วงกลมไว้ อันนี้คือเด่นนะครับ ที่ผมวงกลมไว้เนี่ย วงกลมไว้คือเด่นเนาะ เดี๋ยวผมจะไฮไลท์ กาหายไปไหนเนี่ย ที่ผมชอบก็จะมีตัวนี้นะครับเนี่ย ที่ผมดอกจันนี้เน้นๆหน่อยนะครับ ดอกจัน ผมก็จะดอกจันไว้กี่ตัวเนี่ย น่าจะสิบเลยมั้ง ถือว่าเยอะนะครับรอบนี้ ใครชอบก็ตามได้ ใครไม่ชอบก็ผ่านเนาะ ผมชอบ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึง ที่ผมชอบชอบคือสามสามนะครับ เบิ้ล แต่รอบนี้เลขเยอะมากเลยนะครับ ยังไงก็พาโปรดใช้วิจารณญาณด้วยเนาะ ในการรับชม เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่ให้งมงายเนาะ เรามาแบ่งปันกัน เพื่อให้ซื้อรัฐบาลไทย ลอตเตอรี่เนาะ ลอตเตอรี่ข้างล่าง ที่ผมชอบนะครับ ผมชอบตัวตัวนี้ สามสาม สามสาม เดี๋ยวผมจะไฮไลท์ให้อีกทีนึง นี่ที่ดอกจันนี่คือ สามสามเนี่ยผมชอบ กับ แปดห้า แปดห้า ก็ชอบ สามสี่ นี่ก็ชอบ ที่ผมชอบแล้ว แล้วก็ อีก ตัวหนึ่ง ก็ ห้าหก ห้าหก นี่ก็ชอบ ที่ผมจะชอบก็จะมีสี่ตัวสาม สาม สาม สี่ ห้า หกแล้วก็แปด ห้า ถ้าใครชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะครับ มันอยู่ที่ดวงนะครับเนาะ อยู่ที่ ดวงแต่ละคนอย่างมงายกันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย เลขรองใครจะตามก็ได้ใครไม่มีทุนเยอะก็ไม่ต้องตามก็ได้นะครับแต่เลขรองอ่ะเราไม่รับประกันว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้าเนาะ กับเลขเด่น สถิติย่อมมีเข้ามีหลุดนะครับพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยอันนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้เนาะ ยังไงก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชม กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ให้กล้องของของเลขเด็ดหนานรงค์สูตรหวยพารวยเนาะยังไงก็ฝาก ช่องด้วยว่าเป็นน้องใหม่ในวงการยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยครับวันนี้ก็แค่นี้เนาะสวัสดีครับ